ครับ <coughs> อ่า มาต่อกันนะครับ มาต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ พอดี อ่า ป้ามาเบิ่ง สวน ผัก พืชผักสวนครัวบักพริก ต่างๆนะครับ มะเขือ มะเขือเปราะนะครับ อันนี้เป็นมะเขือหน่วยขาวนะครับ อ่า สวนของพ่อลุงกับแม่ป้านะครับ เพิ่นปลูกไว้ถ้าขายนะครับ เป็นมะเขือขาว เขือเปราะสีขาว เอาไว้ถ้าไป หาเฮ็ด อ่า เขาเจ้าเอิ้นหยังเนาะ ผัดไอ้กะเพราใส่มะเขือ ผัดเผ็ดจั่งซี้แหมครับ แกง เขียวหวานจั่งซี้นะ นี่ครับ พันธุ์นี่ หน่วยมัน มันขาวขาวนี่ครับ กำลังดอกอะ สีม่วงม่วง แม่นหมดแล้วครับนี่ ไปนี่ แล้วก็ ไปนู่นฮอดแถวป่าอั่น ข้าวโพดนะครับ นี่ครับป่านี้แม่นหมดเลย อันนี้คือ บักเขือเปราะนะครับ พันธุ์หน่วยขาว จักหน่อยก็พอเก็บแล้วครับนี่ ก็มีบางหน่วยใหญ่แล้วบางหน่วยน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง หน่วย บักเขือนะครับ เห็นอยู่แวบๆบางหนึ่ง อ๋อนี่ นี่ครับ อันนี้ อันนี้คือยังบ่ทันได้นั่นนะครับ ทันพอเก็บนะครับนี่ ต้องให้ใหญ่จักหน่อยจะให้พอเก็บ <coughs> นี่ครับ หน่วย มี แทบทุกต้นนะครับ แต่ว่า ทันได้มีหน่วยใหญ่นะครับ สงสัยเพิ่นสิเก็บไปตั้งแต่มื้อเช้าแล้วมั้งครับนี่ เพราะว่าผม มาถ่าย ให้เบิ่งให้ชมบ่ทันนะครับ เพิ่นเก็บมื้อเช้าเก็บให้ลูกค้าเพิ่นนะครับ นี่ครับเพิ่นก็เอาหญ้าออก คือจั่งบักพริกเลยครับนี่ อันนี้ครับ เอาหญ้าออก นี่ครับ คันเอาหญ้าออกก็แปลนดี คันบ่เอาหญ้าออกก็ รกอึ้งตึง เดี๋ยวบ่เห็นหน่วยนะครับ แต่ว่านี่เพิ่นเอาหญ้าออกไปแล้วนะครับ มะเขือเปราะ หน่วยขาว เอ่อ อิหยังนะ นี่ครับ ดอกอะ ม่วง ดอกสีม่วงนี่ครับ หน่วย โอ้ หน่วยนี่มันหน่วยใหญ่ตินี่ นี่ครับ นี่หน่วยนะครับ มะเขือ หน่วยนี้ก็หน่วยใหญ่อยู่ครับนี่ มีแทบทุกต้นนะครับ หน่วยก็เป็น มะฮำมีห่างๆนะครับ นี่ครับ อันนี้หน่วยหนึ่งนะครับนี่หน่วยใหญ่พอเก็บแล้ว อันนี้เห็นแห้งๆเน่าๆนี่เป็นใบเด้อครับ บ่แม่นหยัง หน่วยใหญ่ นะครับ นี่ครับหน่วย ดอกก็หลายคือกันหน่วยก็หลาย แต่ว่าเบิ่งแล้วเก็บไปแล้วมั้งครับนี่ เพราะว่าบ่ค่อยเห็น เห็นแต่หน่วยน้อยน้อย นี่ครับมีแต่หน่วยส่ำนี้ นี่ครับ มีแต่หน่วยน้อยน้อย หน่วยส่ำนี้ล่ะเหลือไป เบิ่งแล้วเพิ่นสิเก็บไปแล้วมั้งครับนี่ บ่เห็น นี่ครับหน่วยมีแต่ส่ำนี้ล่ะ หน่วยน้อยน้อยบักเขือ เบิ่งแล้ว เพิ่นสิเก็บไปมื้อเช้ามั้งครับนี่ หน่วยใหญ่บ่ค่อยเห็น ที่ผมเห็นอยู่สองหน่วยมื้อเช้าหว่างหนึ่งนี่ก็ อาจจะเพิ่นเหลียวบ่เห็นมั้ง นี่ครับหน่วยน้อยเห็นบ่ แต่ว่าดอกนี่หลายครับ ดอก ดอกสีม่วงเต็มอยู่ นี่ก็ ดอกครับนี่ มีแต่ดอก แล้วก็หน่วยน้อยน้อยนะครับ นี่นี่หน่วยนี่ หน่วยน้อยน้อย แต่ว่าดอกนี่หลาย เอาอัน ป้าหลาย อันบักเขือนี่เจ้าเก็บไปแล้วแม่นบ่ มื้อเช้านี่ติ <coughs> แต่ก็เห็นหลายหน่วยอยู่ ที่มันใหญ่ใหญ่แล้วบ่ได้เอาไป นี่ครับ นี่ล่ะทางสวนนะครับนี่ ก็ เพิ่นก็เก็บไปแล้วนะครับก็เก็บ ส่วนมากก็เก็บหว่างมื้อแลงวานนะครับ มื้อเช้านี่ก็มีเก็บไปกินซื่อซื่อนะครับ แต่อันนี้ก็ดอกนี่เต็มเลยดอกสีม่วงม่วง หน่วยน้อยก็หลายนะครับ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่หน่วยประมาณส่ำนี้ล่ะหลาย ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับ อ่าผมนะครับบ่าวต้นคนไทบ้านนำเด้อครับเด้อ ครับ